สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแผงควบคุมการทำงานของเครื่องกัด ซี เอ็น ซี นะครับนำเสนอโดยครูวรันธร จันทโณ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคสตูล ในปุ่มคำสั่งที่เราจะเรียนนะครับ ก็จะเป็น Haas Control จะเป็นเครื่องยี่ห้อ Haas นะครับ ภาพที่แสดงอยู่นะครับ ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเครื่องจักรยี่ห้อ Haas นะครับ ซึ่ง Haas นะครับเป็นเครื่องจักรที่ผลิตจากประเทศอเมริกานะครับ ตัวเครื่องและตัวตู้ control เนี่ยจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน control ของ Haas เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือของเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตู้ control ที่ขยายขึ้นมาให้ดู ส่วนแรกที่เราจะมาเรียนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของปุ่มคำสั่งต่างๆ ปุ่มแรกนะครับจะเป็น power on นะครับ ปุ่มสีเขียวสำหรับเปิดเครื่อง แล้วก็เป็น power off สำหรับปิดเครื่อง ต่อมาก็จะเป็นหน้าจอ spindle load meter แสดงภาระของ spindle นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม emergency นะครับ ซึ่งปุ่ม emergency ของ ซี เอ็น ซี เนี่ยก็จะลักษณะการทำงานคล้ายกับเครื่องจักรทั่วไปนะครับ ก็คือไว้สำหรับหยุดฉุกเฉิน หรือหยุดการทำงาน ในส่วนของ jog handle เนี่ยเป็นมือหมุนสำหรับเคลื่อนที่แกนนะครับ ซึ่งมี สอง ทิศทางด้วยกันคือทิศทางบวก แล้วก็ทิศทางลบ ต่อมาก็จะเป็น Cycle Start นะครับ ปุ่มสีเขียว Cycle Start นะครับ เป็นปุ่มสำหรับรันโปรแกรมให้เครื่องจักรทำงาน แล้วก็มา Feed Hold นะครับ ปุ่มสีแดง เป็นปุ่มหยุดการเคลื่อนที่นะครับ แบบชั่วคราว ใช้สำหรับหยุดการเคลื่อนที่ขณะเครื่องรันโปรแกรมอยู่ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม Reset นะครับ เป็นปุ่มสำหรับยกเลิกการทำงานทุกอย่าง รวมถึงการยกเลิกการเตือน alarm หลังจากแก้ไข alarm เรียบร้อยแล้ว ปุ่ม Reset นะครับ ไม่ควรใช้ยกเลิกการทำงานขณะกัดงาน ต่อมาจะเป็นส่วนของแผงป้อนข้อมูลนะครับ แผงป้อนข้อมูลจะแบ่งเป็น แปด ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง ครับ function key ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ นะครับ จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมดการทำงาน Tool Offset Measure นะครับ เป็นปุ่มสำหรับตั้งค่าความยาว tool ปุ่ม Tool Relax นะครับสำหรับปลด Tool Holder ออกจาก Spindle ปุ่ม Part Zero Set นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับตั้งค่าศูนย์งาน ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็น Jog Key สามปุ่มแรกซ้ายสุดของ Jog Key นะครับ ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งในการควบคุม Shift Conveyor ปุ่ม Shift เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ สั่งให้ Shift Conveyor หมุนแบบ Forward Shift Stop ก็สั่งให้ Shift Conveyor หยุดหมุนนะครับ แล้วก็ Shift อาร์ อี วี สั่งให้ Shift Conveyor หมุนแบบ Reverse Shift Conveyor คือชุดลำเลียงเศษวัสดุนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มสำหรับเคลื่อนที่แกนนะครับ ปุ่มที่มีลูกศรและมีอักษรของแกนกำกับอยู่นะครับ เราจะต้องกดปุ่มค้างไว้ แกนถึงจะเคลื่อนที่ และเมื่อเราปล่อยมือ แกนก็จะหยุดเคลื่อนที่ และปุ่มตรงกลาง Jog Lock นะครับ เราใช้สำหรับเคลื่อนที่แกนอย่างต่อเนื่อง โดยการกดปุ่ม Jog Lock และกดเลือกแกนที่ต้องการเคลื่อนที่ แกนก็จะเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเราต้องการยกเลิกการเคลื่อนที่ ให้กดปุ่ม Jog Lock ซ้ำอีกครั้ง ชุดคำสั่งขวาสุด สาม ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งปรับตำแหน่งหัวน้ำหล่อเย็น และน้ำหล่อเย็นแบบฉีดตรงออกจาก spindle ส่วนที่ สาม นะครับ Override Key ชุดแรกในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เป็นปุ่มสำหรับเพิ่มหรือลดความเร็ว
ของ
feed หรือ speed หน้าเครื่อง กรณีเราต้องการปรับขณะรันโปรแกรม โดยปุ่มลบ สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นการลด สิบเปอร์เซ็นต์ต่อการกด หนึ่ง ครั้ง และปุ่มบวก สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นการเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ต่อการกด หนึ่ง ครั้ง และปุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นการปรับค่า feed หรือ speed กลับมาเท่าเดิมตามโปรแกรม และ สอง ปุ่มขวาสุดนะครับ จะใช้ Handwheel มาปรับเพิ่มหรือลด feed หรือ speed นะครับ Override Key ส่วนสุดท้ายนะครับ ปุ่ม ซี ดับเบิลยู เป็นปุ่มสำหรับเปิด spindle ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา ปุ่ม Stop ก็เป็นปุ่มหยุด spindle ปุ่ม ซี ซี ดับเบิลยู เป็นปุ่มสำหรับเปิด spindle ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ปุ่มที่มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์และมีคำว่า Rapid นะครับ เป็นปุ่มควบคุมความเร็วของ Rapid นะครับ หรือควบคุมความเร็วสูงสุดของเครื่องก็ จี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ส่วนที่ สี่ นะครับ Display Key Display Key นะครับ ก็เป็นโหมดควบคุมหน้าจอให้แสดงค่าต่างๆ มีอยู่ด้วยกัน แปด ปุ่ม ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มแสดงรายละเอียดของโปรแกรมในการ Edit ปุ่มที่ สอง Posit ปุ่ม Posit แสดงตำแหน่งของแกนในแบบต่างๆ อย่างเช่น Machine Work Operator นะครับ Distance to Go เมื่อเราต้องการเปลี่ยนหน้าต่างในการแสดงตำแหน่งแบบต่างๆ ให้เรากดปุ่ม Posit ซ้ำ หน้าต่าง Operation Display นะครับ แสดงตำแหน่งของแกน เอ็กซ์ วาย ที่ผู้ใช้กำหนดขึ้นเอง Work Display นะครับ ก็แสดงตำแหน่งจากจุดศูนย์งาน ก็คือจุดศูนย์ จี ห้าสี่ ถึง จี ห้าเก้า Machine Display เป็นการแสดงตำแหน่งจากจุดศูนย์เครื่อง Distance to Go ก็จะเป็นการแสดงตำแหน่งของแกนจากโปรแกรมถึงเป้าหมาย ปุ่ม Offset ในส่วนของปุ่ม Offset นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง หน้าต่าง ส่วนบนนะครับที่เป็นพื้นหลังสีขาว ก็จะเป็นค่าของ tool ต่างๆ อย่างเช่น ความยาว แล้วก็ Diameter ส่วนล่างนะครับก็จะเป็น Work Zero Offset ไว้สำหรับตั้งค่าจุดศูนย์ต่างๆ การสลับหน้าต่างนะครับ ให้เรากดปุ่ม Offset ซ้ำอีกครั้ง ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Current Command นะครับ แสดงสถานะการทำงานของเครื่องขณะรันโปรแกรม ปุ่ม Alarm Message นะครับ ใช้สำหรับเพื่อดูรายละเอียดข้อผิดพลาดเมื่อเกิดการ Alarm ปุ่ม Parameter Diagnostic จะแสดงค่า Parameter และระบบการทำงานต่างๆ Setting Graphic นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สอง หน้าก็คือหน้า Setting ครับก็จะมีเรื่องของ Parameter และส่วนหน้ากราฟิกนะครับ ไว้สำหรับแสดงเส้น toolpath สอง มิตินะครับ จากโปรแกรมเพื่อจำลองการเดินกัดชิ้นงาน การสลับหน้าระหว่าง Setting กับหน้ากราฟิกนะครับ ให้เรากดปุ่ม Setting Graph ซ้ำนะครับ หน้าก็จะสลับกันไปมา ต่อมาก็จะเป็น Help Calculator นะครับ ก็แสดงรายละเอียดในการช่วยเหลือและเครื่องคำนวณแบบต่างๆ ส่วนที่ ห้า นะครับ Cursor Key Cursor ก็จะเป็นตัวชี้นะครับในการเขียนโปรแกรม และค้นหาโปรแกรมครับ ดังภาพที่ลูกศรชี้ตำแหน่ง cursor นะครับ สีดำคลุมอักษร Y ยี่สิบ นั่นคือตำแหน่ง cursor นะครับ เรามาดูปุ่มคำสั่ง ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ เป็นปุ่มสำหรับเลื่อน cursor ขึ้นไปตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ หรือขึ้นไปบรรทัดแรก ลูกศร up down ครับ ปุ่มสำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับทีละบล็อก ลูกศรซ้ายขวานะครับสำหรับเลื่อน cursor ซ้ายขวา แล้วก็ปุ่ม End นะครับสำหรับเลื่อน cursor ไปบรรทัดสุดท้าย Alpha Key นะครับ ใน Alpha Key ก็จะเป็นปุ่มตัวอักษรนะครับสำหรับเขียนโปรแกรม และนอกจากปุ่มตัวอักษรนะครับ ก็ยังมีปุ่ม E O B End of Block นะครับ เป็นสัญลักษณ์ Semicolon เพื่อแสดงว่าจบบรรทัดในแต่ละบล็อก วงเล็บนะครับ ไว้สำหรับใส่ข้อความที่ไม่ให้เครื่องทำงาน แต่เครื่องจะอ่านเพียงอย่างเดียว slash ขวาสีเหลืองนะครับ หมายถึงบล็อก delete จะไม่ทำงานเมื่อใช้ปุ่มบล็อก delete ร่วม วงเล็บสี่เหลี่ยมจะเป็นปุ่มไว้สำหรับเขียนโปรแกรมมาโคร ส่วนที่ เจ็ด นะครับจะเป็นโหมดคีย์ โหมดคีย์จะแบ่งเป็น หก โหมดด้วยกัน โหมดแรกก็จะเป็น Edit นะครับสำหรับเขียนหรือแก้ไขโปรแกรม ปุ่มคำสั่งในโหมด Edit นะครับ ปุ่ม Insert สำหรับเพิ่มเติมอักษรหลังตำแหน่ง cursor ปุ่ม After สำหรับแก้ไขอักษร ปุ่ม Delete สำหรับลบอักษร ปุ่ม Undo สำหรับย้อนกลับนะครับ สามารถทำได้ เก้า ลำดับ ต่อมาก็จะเป็นโหมด Mem นะครับ Memory โหมดความจำ หรือโหมดที่จะทำการรันโปรแกรม ปุ่มคำสั่ง Single Block เป็นปุ่มคำสั่งให้โปรแกรมทำงานทีละบล็อก ต่อการกด Cycle Start หนึ่ง ครั้ง และปุ่ม Dry Run นะครับ ใช้สำหรับรันโปรแกรมโดยไม่ตัดเฉือนชิ้นงาน ถ้าใช้ปุ่ม Option Stop นะครับ เครื่องจะหยุดเมื่ออ่านเจอ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สุดท้ายบล็อก delete นะครับ เปิดเพื่อข้ามบล็อกที่มีเครื่องหมาย slash อยู่หน้าบล็อก โหมด เอ็ม ดี ไอ นะครับ ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมสั้นๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนให้โปรแกรมสมบูรณ์ เช่น เราสั่งเปลี่ยน tool นะครับ แล้วก็พิมพ์ ที หนึ่ง เอ็ม หก แล้วกด Cycle Start เครื่องก็จะทำงานเปลี่ยน tool ให้เรา หรือแม้แต่สั่งให้ Spindle หมุนนะครับ แล้วก็พิมพ์ S สองพัน เอ็ม สาม แล้วกด Cycle Start เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตามที่เราเขียนไว้ ปุ่มคำสั่ง Coolant นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำหล่อเย็น ปุ่มคำสั่ง Orient Spindle นะครับ เป็นปุ่มตั้งค่าเพื่อหาตำแหน่งหยุดของหัว Spindle เอ ที ซี Forward และ เอ ที ซี Reverse คือการเปลี่ยน tool ในแมกกาซีน แบบ Forward และ Reverse โหมด Hand Jog นะครับ ก็เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเคลื่อนที่แกน โดยจะใช้ปุ่ม Jog Key หรือ Jog Handle ก็ได้ ปุ่มคำสั่งในโหมด Hand Jog นะครับ เป็นปุ่มสำหรับปรับค่าความละเอียดในการเคลื่อนที่ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปุ่ม Zero Set นะครับ Zero Return ใช้สำหรับเคลื่อนที่แกนกลับสู่ Home ปุ่มคำสั่ง All นะครับ สั่งให้เครื่องกลับ Home ทุกแกน ปุ่ม Origin นะครับ ใช้สำหรับตั้งค่าตำแหน่งในหน้าจอ Operator Position ปุ่ม Single นะครับ เป็นการกลับ Home ทีละแกน Home จี สองแปด นะครับ ทุกแกนจะกลับ Home อย่างรวดเร็ว โหมด List Pro นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่แสดงรายการโปรแกรมที่อยู่ใน Memory นะครับ ปุ่ม Select Pro นะครับ เป็นปุ่มคำสั่งเพื่อเลือกโปรแกรม Send เป็นปุ่มส่งโปรแกรมนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มรับโปรแกรมเข้า Memory และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มลบโปรแกรมใน Memory ส่วนที่ แปด นะครับ Numeric Key Numeric Key ก็จะมีหมายเลข ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ที่จำเป็นในการเขียนโปรแกรม แล้วก็ยังมีปุ่ม Cancel นะครับ ไว้สำหรับลบอักษร ปุ่ม Space เว้นวรรค แล้วก็ Y Enter นะครับ เป็นการใส่ค่าหรือยอมรับ จบการนำเสนอนะครับ